สวัสดีครับ อยู่กับ P&P ล้อเหล็กซิ่งครับ คลิปนี้อยู่กับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆหลังฝนตกครับ ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ ประมาณ7 โมงกว่าแล้วครับ ยังไม่มีแดดครับ เมื่อคืนฝนตก หนักเลยครับ ก็เลยมาสำรวจความเสียหายนิดหน่อย น้ำเยอะเลยครับ ตัวกระท่อมยังอยู่ดีนะครับ เมื่อวาน ได้ต้นไม้มา3ต้นครับ นี่ครับ มีฝรั่ง กิมจู มะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ฝรั่ง ปลูกเมื่อวานครับ วันนี้ได้ผลเลย น้ำสงสัยจะเกินไปด้วยซ้ำ มาดูสภาพกันนะครับ ต้นไม้ก็ได้น้ำดีอยู่หรอกครับ แต่ว่ามันบางครั้งมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหว อันนี้เหมือนจะสุดๆนะครับ เอ็นเอ็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไซเกาหลี มาดูสระครับ ตก2ครั้งครับ ในเวลาไล่เลี่ยกัน ครั้งที่2น้ำ เสมอปากบ่อเลย ปลาดุก เตรียมอพยพอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ รอบที่แล้วเนี่ย ล้นเลยครับ ตาข่ายใส่ได้ครึ่งเดียว ปลาไปหมดเลย ใช่ไหมพี่ปื้ม ปลาไปหมดเลย อันนั้น บ่อหนูครับ ฟาร์มหนูไม่ใช่บ่อหนู กบ กระชังกบไปหมดเลยครับ ล้านลาเลยทีนี้ อิสระเต็มที่ไปเลยครับ <laughs> ว้ายตกเยอะเหลือเกิน ตกหนักมาก เป็นไงลูกหนูเป็นไง
ได้ หนูที่หลุดแล้ว ได้หนูที่หลุดแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่เด้ ตัวนี้นะครับที่หลุดออกจากบ่อ ที่หลุดออกจากบ่อนะครับ แล้วก็ไม่ไปไหนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นหนูที่เคยให้อาหาร มันก็ไม่ไปไหนไกล มันก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ นะครับ ตัวใหญ่มาก ขุดรูกระจายหมดเลย เอาถือไว้ก่อนเลย ถือไว้ก่อน ตกหนักครับสองหาติดกัน กระจายเลย อ่ะไก่ยังมีชีวิตรอดอยู่ดีฝั่งนี้3ตัว ฝั่งนี้ล่ะเงียบเชียบเลย อ่ะฝั่งนี้อยู่
มันกำลังออกเห็นไหม
โอ้โหปลา ก็ทำท่าจะขึ้นแล้วนะครับจะขึ้นบ่อแล้วนะครับ หรือว่าขึ้นไปแล้วก็ไม่รู้ พี่ปื้มยกตะข่ายมาด้วยเหยียบนี่ระวังโดนสังกะสีนะ ปลาดุกด้วยนะครับ ตกสองหาครับน้ำเต็มบ่อเลยเต็มสระเลย ไม่ลูกตะข่ายขาวที่เอามาน่ะเราจะเอามาทำเป็นตะแกรงกั้นนี่แหละ บรรยากาศดีครับหลังฝนตกครับเช้าๆสูดอากาศได้เต็มปอดหน่อย ห่างไกลโควิด กระท่อมก็กลัวทรุดเหลือเกินครับ วางใกล้ ขอบสระไป ถ้าน้ำเยอะก็อันตรายหน่อยนึง เดินระวังลูกระวังสังกะสีเดินระวัง ไม่เหยียบไม่เหยียบ ระวังมันจะบาดนะ
นี่ไงกบ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เศษไม้
เราดูดบ่อบาดาลขึ้นมานะครับจากซัมเมอร์ครับ ขึ้นถัง2ถังนะครับ ต้นไม้ก็ได้น้ำดีอยู่หรอกครับแต่ว่า บางครั้งมันเยอะเกินไปมันไม่ไหว <laughs> มันเยอะเกินไป ฤดูกาลที่แล้วนะครับปลาดุกประมาณ หลายร้อยตัวครับ นู่นเลยครับ ลงไปข้างหลังนู่นเลยครับ ชาวบ้านเขามีอาชีพหาปลาหากบ ในทุ่งในนาเขาก็มาหาข้างหลังเลยครับไม่ต้องไปหาไกล หาเสร็จเขาก็ไปขายให้ครับ ปลาก็ปลาของตัวเองครับนี่ลงมานี่เลยครับนาทุ่งนาเนี่ย ฤดูทำนาน้ำนี่เต็มเลยนะครับ ปลาก็ขึ้นจากตรงนี้แหละ ขึ้นจากตรงนี้แล้วมุดออกไปจากตรงนี้แหละแล้วก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเขาก็มาหาปลา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศเช้าๆครับ เปลี่ยนแนวดูบ้างครับ ภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ